เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ 7 กันยายน 2566 นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ หลายๆคนอยากจะเดินทางไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ในช่วงนี้นะคะ หลายๆคนถ้าเกิดคุณมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีโอกาสได้รับการโปรโมทนะคะ ช่วงนี้โปรเจกต์งานที่คุณทำไว้มีโอกาสประสบความสำเร็จ รายจ่ายค่อนข้างเยอะระวังปัญหาด้านสุขภาพ ช่วงนี้ระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดและการตัดสินใจในนิดนึงนะอย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์นะคะ หลายๆ คนกำลังรอข่าวดีจากต่างประเทศนะคะ รอคนจากต่างประเทศอยู่นะคะ ในช่วงนี้ หลายๆ คนคิดเรื่องพ่อระวังสุขภาพของคุณพ่อของคุณนะคะ เกี่ยวกับขากระดูกสันหลังนะคะ ระวังนิดหนึ่งนะคะ ในช่วงนี้นะคะหลายๆ คนกำลังมีเกณฑ์จะได้เดินทางไปทำงานต่างประเทศนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือทะเบียนรถอายุของคุณพ่อของคุณให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีม่วง แล้วก็สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 6 4 6 4 5 นะคะ 6 4 5 แล้วก็ 12 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ